ใครอะ ฉันถามว่าใคร
เฮ้ยคุณ ผมเอง
คุณนพรุต
ไม่รู้ว่าผู้หญิงอย่างคุณมีปืนอยู่ในบ้านด้วย
ของพ่อฉันนะคะ คือเมื่อก่อนอะ พ่อกับแม่ฉันทะเลาะกันบ่อย พ่อเคยใช้ปืนกระบอกนี้ขู่แม่ พี่วลัยก็เลยเอาไปซ่อน พอเวลาผ่านไป พ่อกับแม่แยกทางกัน ฉันได้กลับมาอยู่บ้านหลังนี้ แล้วก็มาเจอมันอยู่ที่เดิม ความทรงจำในอดีตฉันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกค่ะ ฉันเล่าให้คุณฟังทำไมก็ไม่รู้เนาะ คุณมีอะไรจะคุยกับฉันหรือเปล่าคะ
อ๋อ คืนที่พ่อผมตาย เหตุการณ์คืนนั้นที่คุณเห็น คุณช่วยเล่าให้ผมฟังอีกครั้งได้ไหม
คือฉันเห็นพี่วลัยทำอะไรอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง แต่ฉันไม่แน่ใจว่าเป็นใคร พอคุณส่งคลิปนี้มา ฉันถึงได้เห็นชัดๆว่าคือคุณนิทานค่ะ
แล้วพี่สาวคุณเขาเต็มใจทำอะไรกับคุณนิทานหรือเปล่า
คุณถามอะไรคะเนี่ย
คุณตอบมาน่ะเขาดูเต็มใจหรือเปล่า
ฉันไม่รู้อะค่ะ ฉันไม่แน่ใจ คืนนั้น พอคุณหมอประกอบรีบวิ่งออกไป แล้วเขาก็ดูมีอาการโรคหัวใจกำเริบอยู่ด้วย ฉันเป็นห่วงก็เลยรีบวิ่งตามไป เหตุการณ์ในห้องนั้นฉันก็เลยจำไม่ค่อยได้อะค่ะ
โอเค งั้นผมไม่สนใจแล้ว ว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าผมคิดว่าผมควรจะไปจัดการคุณนิทาน ผมเห็นชัดอยู่แล้วว่าเขาหักหลังพ่อผม เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ไปเคลียร์กับเขา
ไม่ได้นะคะ
ทำไมหรอ คุณปกป้องคุณนิทานทำไมเนี่ย
ฉันไม่ได้ปกป้องคุณนิทานค่ะ แต่เขาขู่ฉันกับพี่สาว เขาบอกว่าถ้าเอาเรื่องเขาไปบอกกับใคร เขาจะจัดการฉันกับพี่วลัยค่ะ คุณนิทานเคยมาที่บ้านนี้ ตอนที่ฉันไม่อยู่ เขาน่ากลัวมากเลยค่ะ นี่คือเหตุผลที่ฉันต้องใช้ปืน คุณนิทานอันตรายมากนะคะ ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าจะจัดการเขายังไง คุณอย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้นะคะ ฉันขอร้อง
เธออาจจะเหมือนไฟที่เผาทุกทุกอย่างแต่ว่าข้างในมันไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเพียงแค่ภาพลวงๆที่เธอสร้างมาเท่านั้นเพราะเธอนั้นเป็นไฟที่ให้ความอบอุ่นอาจยังไม่เห็นแต่ฉันก็ยังหวังเพราะรักของเธอที่ซ่อนเอาไว้ตรงนั้นมันเป็นรักที่เป็นของจริงต้องเสียใจอีกสักเท่าไหร่ กี่น้ำตาเพื่อใช้พิสูจน์ก็ยอมไม่ว่าอะไร จะแลกมันเพื่อได้รักเธอ